อ่ะน้องชายสวัสดีครับ
เดี๋ยว
แนะนำตัวหน่อยครับ
จะลำมาลันใจครับ
อ่า ฉลามมาแล้ว โอ้โห ไม่ได้ชกกี่เดือนแล้วเนี่ย
สองสองเดือนกว่า
แค่สองเดือนเองเหรอ เราชกล่าสุดที่ไหนครับ
ก็เสมอ
เกาะสมุย อ๋อ ไปต่อยที่ใต้มา ต่อยใครอ่ะ
เพชรภูมิ
เพชรสุขุมวิทวันนั้นผลงานเป็นไง
ชนะครับ
ชนะมา ชนะคะแนน
กับ
นะครับ วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสามเอ็ด
ร้อยสามเอ็ด
ครับ
ส่วนวันนี้
ร้อยสามสี่
ร้อยสามสี่วันนี้ปล่อยขึ้นมาหรือยังไง หรือมันโตขึ้น
ปล่อยมาปล่อยมา
ปล่อยมานะครับ
มาต่อยเวทเขา
เจอกับ ครับฟลุ๊คน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยว
ครับ
น้องเขามีโอกาสเป็นยอดมวยด้วยหลังๆห้ายกเขาก็ไม่แพ้ใครเลย
ครับ
นะครับ ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคยครับ
แล้วฉลามได้ดูน้องฟลุกเขาต่อยบ้างไหม
เห็นอยู่ครับ
เขามีอะไรที่
ก็เปิดดูช่องทูไปอยู่
อ่าเขามีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
ก็มีลูกๆครับเพราะว่า
ครับ
ลูกก้านคอนะก็เก่งนะรุ่นยอดมวย
อืม ลูกทีเด็ดเลยนะการคอเขามีเขามีส่งมีศอกอะไรด้วย
ครับ
นะครับ ฉลามชนะมากี่ไฟต์แล้วติดติดๆกันเลยเนี่ยหลังๆเนี่ย
เจ็ดไฟครับ
เจ็ดไฟต์
ครับ
แต่ว่าเราชกเว้น
แต่มันไม่ต่อเนื่อง
เอาไม่ต่อเนื่องเจ็ดไฟต์ชนะใครบ้างเอาหลังๆที่เท่าที่จำได้จำชื่อมวยที่ชนะได้
ชนะ มงคลชัยชนะช่อฟ้าชนะวิว ชนะอีพี
ครับ
ชนะเพชรสอน
อ่า
ชนะเพชรภูมิ
โอ้โหแต่ว่าเจ็ดคนนี่ดูเลิกไปสามสี่คนแล้วนะ ที่เราชนะเนี่ย
ครับ
นะเลิกไปหลายคนแล้ว และการเตรียมตัวน้องชายเป็นไง
เอ่อต่อยเสร็จล่าสุดก็
ครับ
พักแล้วก็ฟิตซ้อมต่อ
เข้าค่ายซ้อมเลยนะครับ ป้าเหมือใครบ้างในค่ายพลันชัย
หยก
ครับ
เอ่อจอมแล้วพวก
อ่า
ที่ภูหมกตองแกเลิกแล้วแกแวะมาเที่ยวมาช่วยซ้อม
อืม ก็คนใต้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ไฟต์นี้ซ้อมอยู่พลันชัยแล้วมาเก็บตัวสิงห์มาวินไหมหรือยังไง
มาลดน้ำหนักครับ
ทำน้ำหนักสิงห์มาวิน
ครับ
นะครับ วันนี้อยากจะให้แฟนมวยจับตาดูอาวุธอะไรของฉลาม
ก็ผมก็ต้องเตรียมไปทุกลูกอะเพื่อสกัดยอดมวยเขา
ครับ อืมเขาก็หวังจะยอดหวังจะเป็นยอดมวย แต่เราก็หวังจะสกัดเขาเหมือนกัน
ครับ
อ่า วันนี้ว่าไงบ้างก่อนชก
เออบอกว่าเอาชัยชนะกับค่ายได้
ครับ
ก็มีอัดทรงอัดฉีดเลยมีแน่นอน
อืม
ครับ
ขั้นต่ำนี่ห้าหมื่นแสนหนึ่งมีอยู่แล้วเนอะนะครับ
ครับ
ปีนี้ฉลามอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
จากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
น้ำหนักปล่อยๆ ตอนนี้ฉลามเท่าไหร่
โอ้สองสามได้
ครับอาฉลามฝาก FC ฝากแฟนคลับของเราหน่อยครับ
เอ่อฝากฝาก FC ฉลามและ FC ค่ายพลันชัยนะก็ชาวลุงรุ่งเจ้าใต้นครที่ธรรมราชนะครับผมจะเอาชัยชนะจากฝ่าตีนกับถุงส่งอะไรครับ
โอเค ขอบคุณครับฉลามครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมฟุกน้อยฟุกก็มีเกียวครับ
ครับ น้องชายเป็นไงการเตรียมตัว
ก็ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
อ่าซ้อมมาเป็นเดือนผลงานนี่เราได้ลุ้นยอดมวยเลยนะ ผลงานเยี่ยมเลยอ่ะ ผลงานเป็นไงบ้างอ่ะห้ายกอ่ะ
ก็ชนะ เอ่อเพชรดำคิมรวย
ครับ
ก็ชนะ รุ่งกิจ
ครับ
ก็ชื่อมวยแล้วก็ลำน้ำมูลเล็กครับ
พลิกแปดหนึ่งพลิกสิบหนึ่งประจำเลยก้านคอบ้างซอบ้างอะไรบ้างโอ้โหผู้ชกปวดหัวเลยเจอกับเรา แล้ววันนี้เจอกับฉลาม ฉลามพลันชัยไม่เคยเจอมาก่อน เขาถือว่าดังมาก่อนเรานะนะครับ พอประกบแล้วหนักใจหวั่นใจอะไรตรงไหนไหม
ก็ไม่ครับพี่ก็สบายสบายครับ
ครับสบายๆไม่ได้กดดันอะไร
ครับ
นะครับ แล้วน้ำหนักตัวน้องชายมาเท่าไหร่
มาเกินจุดห้าครับ
ครับ น้ำหนักไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับ จุดห้าลดนานไหม
ประมาณเกือบยี่สิบนาทีครับ
ครับ ก็ผ่านพิกัดวันนี้วางแผนไว้ยังไงอ่ะเจอฉลามอ่ะ
ก็ต้องเดินครับ
ครับ
ครับ
ชวนทะเลาะเลย
ครับ
นะครับ ฉลามมีอะไรน่ากลัว
มีลูกงับครับสองงับ
ครับศอกงัด เราก็ต้องบังลูกนี้นะนะครับ เราซ้อมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ค่ายมวยพี่ยอดวิชายิมที่บุรีรัมย์ครับ
ครับอ๋อซ้อมอยู่ยอดวิชายิมค่ายใครอ่ะครับ
ค่ายพี่ยอดวิชาครับพี่
อ๋อยอดวิชาพอบุญยสิทธิ์เนี่ย
ครับ
อ๋อเหรออ๋อเขาทำค่าย แล้วป้าเหมือนใครครับ
ใช่ ก็พี่ยอดวิชาก็ฝรั่งครับ
อืม
มีฝรั่งมาซ้อมสองคนครับ
โอเคไหม
ครับ
ผู้ซ้อมผู้ปั้มก็มีอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับ ร่างกายทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมครับ
หวังถึงยอดมวยไหม
ก็ต้องดูวันนี้ครับ ถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสครับ
อ่า ครับมาถึงจุดนี้ก็ต้องหวังแล้วล่ะ นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
เข้ายี่สิบเอ็ดครับ
จากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบหกครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนมวยแฟนคลับเราทั่วประเทศหน่อยฟุกน้อย
ก็วันนี้จะพยายามเอาชัยชนะกลับบุรีรัมย์ให้ได้ครับผม
โอเค สู้ๆฟุกน้อย